คำรณพารวยด้วยเกษตร ดิน อินเตอร์
คำรณ คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ คำรณมาแล้ว เสียงเจ้ามาแล้วคำรณ
ตอนมหานครผลไม้ภาคตะวันออก ฟุตพิตันแฟร์ สามถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้ที่อบจ.จันทบุรี
พบเธอที่จันทบุรี เจ้าคนดีงามนัก น่ารักน่าชังแก้มน้องนางขาวพอ ร่างก็งามไม่ขาวไม่ดำพอเหมาะ เก็บเงาะ ตั้งใจไปฝากใคร ผิวเงาะ
งานมหานครผลไม้หรือฟุตพิตันแฟร์ระหว่าง สามถึงสิบเอ็ด มิถุนายนนี้ณอบจ.จันทบุรี คือความยิ่งใหญ่แบบไม่เคยมีมาก่อน เพราะต่างชาติเกือบ ยี่สิบ ประเทศจะเข้ามาชมและติดต่อด้านธุรกิจผลไม้กับชาวสวนของจันทบุรี ก็พูดถึงเรื่องของ ตลาดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่างไกลกับพี่น้องเกษตรกร เกษตรกรเก่งกาจเรื่องการผลิต แต่เรื่องการตลาดอาจจะยังไม่ไม่ทันพ่อค้าหรือไม่ทัน ระบบที่เป็นไป ส่วนหนึ่งพี่น้องเกษตรกรจันทบุรีเนี่ย วันนี้การตลาดเขาทำได้เกินเกินครึ่งแล้ว แต่ถ้าภาคเอกชนไม่ใช่ภาครัฐอย่างพาณิชย์จังหวัดเนี่ยเข้ามากระตุ้นด้วยส่งเสริมด้วยตามนโยบายของรัฐบาลนะครับประคับประคองให้ไปสู่การตลาดที่ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นและยาวขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องดีนะท่านนะ
ค่ะ
อ่า
ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เองที่สนับสนุนเรื่องของผู้ประกอบการนะคะ ไม่ว่าขณะนี้เนี่ยจันทบุรีเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยมีล้งเป็นร้อยร้อยราย แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราส่งเสริมในงานมหานครผลไม้เนี่ยได้เชิญชวนของผู้ประกอบการซึ่งเป็นผู้นำเข้าจากต่างประเทศทั่วโลกนะคะ มาร่วมงานมหานครผลไม้เนี่ยซึ่งจะมาดูสวน ในการเจรจาธุรกิจในในในอนาคตต่อไปนะคะร้อยกว่ารายค่ะร้อยกว่ารายร้อยห้าสิบกว่ารายนะคะซึ่งมาจากทั่วโลกค่ะก็อาจจะนำรายได้มาสู่จังหวัดจันทบุรีมากขึ้นมีทางเลือกในการที่จะ ส่งขายในประเทศเพียงอย่างเดียวหรือเฉพาะลงในในในที่มาตั้งในจังหวัดของเรานะคะก็จะมีผู้นำเข้าจากต่างประเทศมาร่วมเจรจาในงานนี้ด้วยค่ะค่ะก็เรียนเชิญมาร่วมงานกันนะคะค่ะ
อืม อ่าประมาณร้อยกว่าประเทศที่เชิญไป
ร้อยกว่า สิบเจ็ดประเทศค่ะสิบเจ็ดประเทศร้อยกว่ารายร้อยกว่าบริษัทค่ะ
อ๋อ
ใน มีจีนมีจีนญี่ปุ่นมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์บรูไนค่ะค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศหลักๆนะคะเราเชื้อเชิญผู้นำเข้าจากต่างประเทศสิบเจ็ดประเทศค่ะ
นะ โอ้โห ไม่เคยเจอที่ไหนจะเยอะขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคำว่ามหานครแห่งผลไม้นี่ถูกต้องแล้ว
ถูกค่ะ
เนาะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
คิดกันอยู่นานไหมครับถึงจะใช้คำนี้ในการทำงานผลไม้ปีนี้ หรือว่าคิดแป๊บเดียว
ให้ท่านผู้ว่าค่ะ
อ่าครับท่านฮะ
อันนี้เป็นผลพวงของพี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรีช่วยกันมาครับก็จะเป็นเป็นเมืองแห่งมหานครแห่งผลไม้ครับ
ภายในสวน ยังมีความร่มรื่นความเป็นธรรมชาติความเย็นที่พืชประเภทเฟิร์นชอบมาอาศัยเกาะกับต้นทุเรียนใหญ่ๆดูแล้วงามตายิ่งนัก
ครับที่ผมถืออยู่นี้เป็นสละพันธุ์สุมาลีสุดยอดสละนะครับ หวานหอม ทานได้ไม่รู้เบื่อเลยครับและสุดยอดสละอยู่ที่จันทบุรีครับ
อ่า
ครับอันนี้เป็นโกโก้นะครับ ที่ตอนนี้รณรงค์ให้ชาวจันทร์ปลูกเพื่อเป็นรายได้เสริมสามารถมีรายได้ทั้งปีครับสิบห้าวันเก็บทีหนึ่งมีลูกทั้งปีครับ
ก็เห็นเห็นเห็นในอำเภอท่านบอกท่านส่งลูกไปไปเรียนเพื่อจะแปรรูปไอ้นี่แหละ
ครับเออ อ๋ออันนี้เอาไปแปรรูปนะครับ เป็น ผงโกโก้และช็อกโกแลตนะครับตอนนี้ผมได้ส่งลูกไปเรียนที่แม่โจ้ อาจารย์ได้ย้ายสาขาก็เพราะนี่แหละครับ อาจารย์เอาตัวไปวิจัยด้วยนะครับปลูกโกโก้เพื่อทำการวิจัย นะครับ
คือถ้าถ้าผู้ท่านผู้ว่ายังไม่ไม่ย้ายไปไหนนะครับคงได้เห็นการแปรรูปของโกโก้เนาะและอาจจะจัดงานโกโก้โลกขึ้นมา
ค่ะอันนี้เป็นลองกองนะคะรสชาติหวานหอมนะคะเราอาจจะไม่ต้องเดินทางไปถึงภาคใต้นะคะแต่ว่าที่จันทบุรีของเราก็อร่อยไม่แพ้สวนไหนในโลกนี้ค่ะ
อืมนั่นเห็นไหม <laughs>
อันนี้ส่วนกล้วยไข่หลายคนอาจจะมองว่าธรรมดานะครับผมมาอยู่ที่นี่ หวีนี้ที่มาอยู่คือหวีที่คัดแล้วนะครับคือคัดทิ้ง อันนี้คือคัดทิ้งนะครับเพราะว่าที่นี่ทำให้ได้รับทราบว่า จังหวัดชาวสวนจันทบุรีเราส่งกล้วยไข่ไปนอก คนเมืองจันทร์ ได้กินน้อยนะครับเพราะถือว่าเป็นผลไม้ที่มีคุณค่ามีราคาดีมากนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราคัดออกมาให้ดูเท่านั้นเองส่วนส่งออกนี่ไปแล้วนะครับ
มังคุดที่มีรสชาติที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยจริงๆค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ย ชาวจังหวัดจันทบุรีจะมีโอกาสทานมังคุดได้น้อยกว่านะคะเพราะเนื่องจากว่าส่งออกหมด นะคะชาวต่างประเทศมาจองตั้งแต่อยู่ในสวน
นั่นลงจีนที่อยู่บ้านเราเนี่ยนะเฉพาะจันทบุรีประมาณเป็นร้อยไหมฮะ
หลายหลายร้อยครับ
หลายร้อยเนาะ
คือเราก็ต้องมองว่าในเมื่อเราเป็นระบบเศรษฐกิจไร้พรมแดนก็ทำมาพึ่งค้าขายซึ่งกันและกันพึ่งพากันอันนี้ผมว่ามองว่าเป็นเรื่องธุรกิจปกติเพียงแต่ว่าทางราชการก็พยายามจะควบคุมกำกับดูแลว่า ให้ผู้ประกอบการทุกธุรกิจทุกภาคส่วนเนี่ยทำงานอยู่ภายใต้ระเบียบกฎหมายของเมืองไทยครับ
ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน
ครับครับ
ดีใจหนักหนาที่ได้มาเมืองจันทร์ หากมาทุกวันมันคงจะดี เมืองเพชรเมืองพลอยอีกผลไม้มากมีน้ำใสทะเลสวยดีประไม้ก็มีที่เมืองจันทร์ สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่จันทบุรีเมืองที่มากมายของดีโดยเฉพาะวันนี้เป็นมหานครผลไม้ของภาคตะวันออกไปแล้วไง I will tell you
พวกเราโอเคไหม Yes
Yes yes yes นี่คือการตอบสนองด้วยความหนักแน่น
yes ท้ายสุดตบท้าย
ป้าป้าป้า ตบท้ายให้ทราบว่านะครับมหานครแห่งผลไม้อยู่ที่เมืองนี้จังหวัด
จันทบุรี
<laughs>
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
ครววส คำรณหว่างหวังศรีพรรกสพารวยด้วยเกษตรเกษตรพืชสวนที่ชักชวนชักพาให้เงินตราเข้ามาสู่จังหวัดมากกว่าภาคใดๆทั้งนั้นจันทบุรีปรินปริน
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
อย่าทำที่ลำอย่าทำ อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ตามร้านอาหารต่างๆถ้าแขกทานข้าวแล้วไม่เก็บจานที่กินกันจะมีนกกระจอกมารุมจิกกินเศษอาหารเศษข้าวที่เหลือ บางทีมีแมว บางครั้งถึงขั้นหมาแอบมากินแอบมาเลียจานด้วยอ่า
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
เจ้าบินไปแห่งใดนกเจ้าบินไปแห่งใด ฝากไปที่ได้ไหมนกเจ้าว่านำข่าวไป ถึงคนที่ฉันเฝ้าคอย คอยด้วยความปวดร้าวใจ